สวัสดีคุณสุพลรัตน์นะครับแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นการแนะนำสายไฟนะครับของ YAMAHA RXK 1MF นะครับก็ มีการดัดแปลงสายไฟบางส่วนนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้านะส่งสวิตช์แฮนด์ รุ่นอื่นมานะครับที่ไม่ใช่ตรงรุ่นนะครับ รุ่นนี้เขาก็จะมีไฟ มีแต่ไฟสูงนะครับข้างในไม่มีไฟต่ำนะแล้วก็มี ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีแตรมีไฟเลี้ยวปกติ นะครับผม แล้วก็ ส่วนทางผมก็จะเพิ่มนะครับ สวิตช์สำหรับ เปิดปิดไฟหน้าเพิ่มเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสายไฟที่ทำไปให้นะครับที่ดัดแปลงไปให้เนี่ยต่ออย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวกระโหลกไฟหน้าก่อน นะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็จะทำการเขียนหมายเลขไว้ นะครับ ส่วนที่ไม่มีเลขก็เดี๋ยวรบกวนนะครับคุณสุพลรัตน์มา ดูในคลิปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมก็จะเขียนเลขไว้ นะครับอันนี้หมายเลข1นะครับ หมายเลข1นะครับต่อกับ กุญแจนะครับกุญแจตรงคอกุญแจจุดระเบิด นะครับ หมายเลข2ครับ หมายเลข2ปลั๊ก4ช่อง อันนี้นะครับเป็นของสวิตช์แฮนด์ด้านซ้าย นะครับ หมายเลข2แล้ว1 2หมายเลข3นะครับหมายเลข3ตรงนี้ก็ของสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ เหมือนกัน ครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข4อันนี้ถ้าเราดูก็จะมีสีเขียวสีเขียวนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับก็น่าจะเป็นของเรือนไมล์นะครับหมายเลข4เป็นของเรือนไมล์วัดรอบ นะครับ หมายเลข5ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟ เกียร์ว่างนะครับสีฟ้าตัวนี้เป็นของ เรือนไมล์ตัวกลางนะครับผม ที่มันจะมีเรือนไมล์ตัวกลางมันจะมี นะครับ วัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงไฟสูงแล้วก็ไฟเกียร์ว่างนะครับผม นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้หมายเลข6หมายเลข6หมายเลข6ที่เป็นสายสีเหลืองคาดแดงอันนี้เป็นไฟสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับ หมายเลข7ตรงนี้เป็น stop ไฟเบรกหน้านะครับผม แล้วส่วน ตรงนี้นะครับเป็น อันนี้เป็น รีเลย์บอชนะครับสำหรับไฟสูงไฟต่ำนะครับเนื่องจากว่า สวิตช์แฮนด์ตัวนี้ไม่มีไฟสูงไฟต่ำนะครับก็ต้องใช้ รีเลย์5ขาเข้ามาช่วยนะครับผม แล้วก็ตรงรีเลย์5ขาเนี่ยถ้าดูเนี่ยก็จะมีสายไฟ2เส้นนะครับ ตรงนี้สีเขียวกับสี เหลืองอันนี้เป็นสีเหลืองเป็นไฟสูงนะครับ สีเขียวเป็นไฟต่ำอันนี้ก็ต่อกับหลอดไฟหน้าได้เลย นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงที่มันเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กกลม ที่ว่าไม่เป็นปลั๊กกลมทองเหลือง นะครับ อันนี้นะครับสีเขียวเข้มนะครับ เขียวเข้มนี่ไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวซ้าย สายไฟชุดนี้จะเป็นสีน้ำตาลคาดดำนะครับ น้ำตาลคาดดำเป็นไฟเลี้ยวซ้าย นะครับ ส่วนสีน้ำเงินตรงนี้เป็น สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้จะเป็น ไฟส่องสว่างเรือนไมล์นะครับ ทั้ง3ตัวเลย วัดรอบวัดความเร็วนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อกับ ไฟส่องสว่างเรือนไมล์นะครับ แล้วก็จะมีสีดำส่วนที่เห็นเป็นสีดำล้วนนะครับ ในนี้ ชุดสายของตรงนี้เป็นสีดำล้วน สีดำล้วนตรงนี้จะเป็น ground ของรถนะครับ พวกหลอดไฟอะไรที่ต้องการ ground ก็สามารถ มาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า สายไฟยี่ห้อนี้นะครับเขาตรงหางปลาทองเหลืองเนี่ยเขาไม่มี อะไรอ่ะไม่มียางหุ้มมานะครับ ผมก็จะแก้ไขเบื้องต้นให้ลูกค้าคือ เอาเทปพันสายไฟพันไว้นะครับ เวลาต่ออะไรเนี่ยก็ จะได้ลดการช็อตลง นะครับผม ก็ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ มันจะออกตรงกระโหลกไฟหน้าตรงนี้มันจะไปแตรนะครับ เส้นสีน้ำตาลอ่อนกับชมพู ท่านก็ต่อแตรได้เลย ครับ แล้วก็สวิตช์แฮนด์รุ่นเนี่ยมันดีอย่างมันลง ground ผมลง ground ไว้ให้ที่สวิตช์แฮนด์นะครับ มันจะมีสาย ground วิ่งขึ้นไป ก็สบายเลยไม่ต้องมั่นใจได้เลยว่าเวลากดแตรเนี่ย ground มันต่อแน่นอนนะครับ ถัดลงมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หมายเลข8เป็นแผ่นชาร์จนะครับ ผมอาจจะ เสียบไปให้แบบนี้เลยนะครับ หมายเลข 9 อันนี้เป็น flasher ไฟเลี้ยว flasher ไฟเลี้ยวอันนี้มันจะ วัตต์เยอะหน่อยเพราะว่า สำหรับใช้กับ ไฟฉุกเฉินนะครับเวลาเปิดมันจะติดสีดวง ตรงนี้มันจะรองรับวัตต์เยอะ นะครับ ส่วนหางปลาสีดำอันนี้เป็นลง ground ที่คอยหัวเทียนนะครับ เพื่อความ สมบูรณ์ของระบบจุดระเบิด นะครับ สีแดงคาดขาวตรงนี้นะครับ อันนี้ในชุดนี้เนี่ยจะเป็นคอยหัวเทียนนะครับ คอยหัวเทียนเดิมเนี่ยเขาจะสีส้มนะครับ แต่ว่าสายไฟยี่ห้อนี้เป็นสี แดงคาดขาวนะครับ ก็ถัดมาอีก นะครับ ตรงนี้หมายเลข10นะครับ ตรงนี้10คู่นี้จะเป็นกล่อง CDI นะครับ ผมเช็คสายให้เรียบร้อยนะ มันมีสายมาสลับมา1เส้นนะครับ ผมก็ สลับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับหมายเลข10เมื่อกี้11 11 11อันนี้ปลั๊กเครื่อง นะครับ ปลั๊กเครื่องเสร็จแล้วอันนี้ลืมเขียน เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ11ปลั๊กเครื่องเนาะต่อกับจานไฟตัวนี้ นะครับตัวนี้11แล้วก็ไล่มาด้านท้าย ตรงนี้นะครับ12 12อันนี้เป็นไฟท้าย นะครับ13นะครับ13ตรงนี้13อันนี้เป็น เกวัดนะครับระดับน้ำมันเชื้อเพลิงระดับเบนซินนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับสีเขียวเข้มกับน้ำตาลคาดดำตรงนี้เป็นเขียวเข้มเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็น้ำตาล คาดดำเป็นไฟเลี้ยวซ้ายสีดำล้วนสองเส้นนี้เป็นกราวของไฟเลี้ยวนะครับเพราะว่า ลูกค้าส่งไฟเลี้ยวที่มีกราวมาให้ทางผมก็เดินกราวเพิ่มไปให้นะครับ แล้วก็กลับมานิดนึง2เส้นตรงนี้นะครับสีในสายไฟนี่เป็นสี เหลืองคาดเขียวนะครับนี่เป็นคู่ของ stop ไฟเบรกนะครับ น้ำตาลอ่อนกับเหลืองคาดเขียว นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราลืมหนึ่งปลั๊กเนาะอันนี้เมื่อกี้ไปถึง13แล้วผมจะ เขียนไว้ให้เป็น เลข10 14แล้วกันนะครับ14อันนี้เป็น ของนะครับ เกจวัด 2T นะครับเกจเตือน 2T นะครับผม14ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสายดำคาดแดงนะครับสีฟ้าสายสีฟ้าแล้วก็สายสีดำ นะครับตรงนี้ แล้วก็ ที่เห็นมีฟิวส์อันนี้ต่อไป แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วก็หางปลาตรงนี้ก็ต่อไปกับแบตเตอรี่อันนี้ผม ตีเกลียวไว้ test เฉยๆนะครับเดี๋ยวต้องส่งกลับไปผมจะถอดออก นะครับแล้วก็ งานนี้นะครับนอกจากเรื่องของ สายไฟแล้วนะครับก็จะลูกค้าก็จะต้องการซ่อมจานไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราทำอะไรไปบ้างนะครับกับจานไฟของ RXK คันนี้ นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับ คอยแสงนะครับ ขออภัยนะครับเราก็จะเปลี่ยน คอยแสงนะครับคอยสตาร์ทแล้วก็ pulser ใหม่นะครับน็อตใหม่หมดทุกตัว นะครับอันนี้แต้มสีไว้เพราะว่าเวลาผมขันแน่นแล้วผมก็จะแต้มไว้ นะครับจะได้ไม่ต้องมากลับมาขันซ้ำอีกนะครับ แล้วก็สายไฟ นะครับสายไฟนี้ใหม่นะครับเข็มขัดใหม่น็อตใหม่หมดนะครับ สายไฟท่อนนี้นะครับสายไฟของท่อนที่ขึ้นจากเครื่องนี้ก็ใหม่ปลั๊กใหม่นะครับ ก็มั่นใจได้ว่าของใหม่นะครับมันก็จะนำกระแสไฟได้ดี นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ต่อนะครับพวกสายไฟตรงนี้ เทสระบบดูนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าครับมีตรงไหนผิดพลาดอีกไหมแล้วก็ จะ เอาจานไฟตัวนี้นะครับไปใส่กับล้อแม่เหล็กของ IK นะครับ แล้วก็จะลองดูว่า ไฟชาร์จเนี่ยเป็นยังไงบ้างแรงดันพอไหมเท่าไหร่ 14 โวลต์หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อสายไฟกันก่อนครับ สำหรับตอนนี้นะครับทางผมก็ได้ต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลอง เทสระบบดูกันสักนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เวลาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับตัวไฟเตือน2ทีก็จะติดนะครับไฟเกียร์ว่างก็จะติด นะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง ไฟเลี้ยวกันนะครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับก็ นะครับติด นะครับ แล้วก็มันเป็นแบบกดนะครับเดี๋ยวเราลองไฟฉุกเฉินดู นะครับอันนี้เป็น ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับลองกด นะครับก็จะติดพร้อมกัน4ดวงนะครับไฟเลี้ยวหน้าหลังแล้วก็ไฟตรง เรือนไมล์ก็ติดนะครับ มันก็จะเวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินแล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว ก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้ออก นะครับ ก็จะเปิด ข้างซ้ายข้างขวา นะครับปกตินะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาลองไฟ หน้ากัน นะครับก่อนที่จะไปไฟหน้าเดี๋ยวไป เทสเดินไมล์ตัว นะครับเกียร์น้ำมันนะครับ ลูกค้าส่งเกียร์น้ำมันมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าดูตอนนี้นี่ เต็มนะครับ เดี๋ยวเราลองขยับลูกลอยดูตรงนั้น ว่ามันจะ เป็นยังไงอันนี้นะครับอันนี้ น้ำมันหมดนะครับลูกลอยลงมาอยู่ข้างล่าง นะครับเข็มก็ลงมานะครับตรงน้ำมันหมด นะครับก็โอเค ใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับเดี๋ยวเราไป เกจ 2T ก่อนนะครับว่า ลูกค้าให้ เกจวัดระดับ 2T มาด้วยนะครับ ผมก็จะลองเทสดูนะครับว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับแต่ว่า จะเทสว่าใช้ได้ไหมต้องเอาไฟเกียร์ว่างออกก่อน นะครับ ไฟเกียร์ว่างดับไปแล้วนะครับอันนี้ใส่เกียร์อยู่นะครับไฟ 2T ก็จะดับนะครับเดี๋ยวเราลองเลื่อน นะอันนี้ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นะครับตรงนี้ ถ้ามัน 2T หมดนะครับมันก็จะตกลงมานะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะติดนะครับ แดง นี่ นี่นะครับ แต่ถ้า เติม 2T เข้าไปมันก็จะ ลูกลอย 2T ลอยขึ้นก็จะนะครับดับไป นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวไป ไฟสวิตช์ไฟหน้าดูนะครับ อันนี้ผมต่อ ให้ต่างหากนะครับ อีกอันนึง ก็แล้วแต่ลูกค้าจะติดซ้ายติดขวานะครับ จะติดคู่กับสวิตช์แฮนด์ แบบนี้หรือว่าแยกไปทางประกับคันเร่งก็ลูกค้าก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟหน้าก่อน นะครับ เปิดไฟหน้าปุ๊บ ไฟท้ายก็จะติด นะครับ ไฟท้ายก็ติด นะครับผมเปิดนี่เราไฟหน้า โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดไฟหน้าแล้วไฟสูงต่ำนะครับ ไฟสูงต่ำเนี่ยก็ต้องต่อแบตเตอรี่ให้ครบนะครับ เพราะว่าเขาใช้ รีเลย์5ขานะครับ คอยคุมไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟสูง ไฟสูง นี่ไฟต่ำ นี่ไฟ อันนี้ไฟต่ำเนาะ นี่ไฟสูงนะครับ กดไปไฟสูง กดไปไฟสูง ไฟสูงปุ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ไฟเตือนไฟสูงตรงนี้ นะครับ นี่ไฟต่ำก็จะดับ นะครับ จะได้ยินเสียงรีเลย์ดังแก๊กๆตรงนี้นะครับ อันนี้ให้ลูกค้าไปเป็นรีเลย์แท้ Bosch นะครับ ของดี ครับใช้งานได้ ยาวนาน นะครับ ต่อไปเราปิดไฟหน้าก่อน นะครับ ต่อไปไฟเบรกนะครับ ลูกค้าให้ไฟเบรกมาด้วย นะครับลองเทสดู นี่นะครับ โอเค ติดปกติใช้ได้ นะครับ ระบบทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเวลาติดเครื่องนะครับ กล่อง CDI กับ คอยหัวเทียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม แล้วก็ไฟชาร์จเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ ให้เราได้ดูแลเรื่องระบบไฟนะครับในรถของท่านนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการให้ ช่วยซ่อมบำรุงระบบไฟนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับ Motorcycle Classic CDI ได้เลยนะครับ ตามหรือไลน์เข้ามานะครับ ตามข้อมูลที่ให้ไว้ด้านท้ายของคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ มากครับผม สวัสดีครับ